ตำนาน ผีตาโขน สวัสดีครับทุกคน ลองนึกภาพตามผมนะครับ คุณกำลังยืนอยู่ท่ามกลางเทศกาลที่มีแต่ผี ผีในที่นี้ไม่ได้มาเพื่อหลอก แต่มาเพื่อเฉลิมฉลอง วันนี้เราจะพากันมาเจาะลึกตำนานของผีตาโขน หนึ่งในเทศกาลที่ลึกลับและมีเสน่ห์ที่สุดของประเทศไทย พร้อมที่จะไปรู้จักกับพวกเขาหรือยังครับ ย้อนกลับไปในอดีตกาล ในเรื่องราวของพุทธศาสนา มีตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งที่เจ้าชายพระเวสสันดร และพระนางมัทรีได้เดินทางกลับสู่เมือง หลังจากออกบวชเป็นฤาษี ระหว่างทางที่เดินทางกลับ บรรดาภูตผีปีศาจและวิญญาณในป่าที่ต่างก็รักและเคารพในตัวท่านทั้งสอง ต่างก็พากันดีใจจนเนื้อเต้น พวกมันอยากจะร่วมเดินทางไปส่งเสด็จด้วย แต่ก็กลัวว่าชาวบ้านจะตกใจ พวกผีจึงพากันเอาเศษไม้เศษหญ้าและเศษผ้ามาประดิษฐ์เป็นหน้ากากและสวมใส่ เดินปะปนไปกับขบวนของชาวบ้าน จากคำว่าผีตามคน จึงเพี้ยนกลายมาเป็นผีตาโขนอย่างที่เราเรียกกันทุกวันนี้